สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนครูแฟงมาแล้วนะคะ วันนี้ มาไลฟ์ในเรื่อง การตลาดร้านนวดที่ตกม้าตายมากที่สุด ตกม้าตายเป็นไงคะครู ตกม้าตายก็คือไปไม่รอดนะคะ <laughs> ตกม้าตายก็ไปไม่รอดนั่นเองนะคะ เอ๊ะแล้วมันการตลาดอะไรอ่ะทำไมตกม้าตายทำไมไม่รอดอ่ะอะไรอย่างเงี้ยมาวันนี้จะมาบอก เดี๋ยวขอเช็คเสียงแป๊บนึง โอเค เสียงผ่านนะคะ ชัดเจ๋ว ชัดเจ๋ว โอเค มา อันนี้ ใครเข้ามาแล้วฝากทักทายสวัสดีได้นะคะเผื่อครูแฟงดูในกล้องนี้ไปด้วยเพราะว่า ลายกล้องใหญ่แล้วมันมองไม่เห็นนะคะ ไหนมีที่วาง โทรศัพท์ไป <laughs> โอเค การตลาดร้านนวดที่ตกม้าตายมากที่สุดคืออะไร คือ ทุกคนรู้ไหม นั่นก็คือ การทำโปรโมชั่นแบบพร่ำเพรื่อ นะคะ โปรโมชั่นอะไร เพราะการตลาด มันก็มีเทคนิคอยู่ 3 เทคนิคใช่ไหม คือทำให้ดีกว่า ทำให้เร็วกว่า แล้วก็ทำให้ถูกกว่า แล้วสิ่งที่ทุกคน ทำมากที่สุดก็คือทำให้ถูกกว่านั่นเองก็คือลดราคามีทุกที่นะคะ โปรโมชั่นนะคะ มีลดราคาอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ที่พลาดกันมากๆเลยก็คือลดกันพร่ำเพรื่อลดบ่อยนะคะ ลดบ่อยจนเกินไป มันทำให้เกิดอะไร มันทำให้ลูกค้าไม่มาซื้อราคาเต็มนั่นเอง พอลูกค้าไม่ซื้อราคาเต็มหมายความว่าไง หมายความว่ากำไรของคุณ หดลงไป เวลาคุณตั้งราคามันมีต้นทุน แล้วก็บวกกำไรเข้าไปใช่ไหม แต่พอเวลาคุณลดราคา มันไม่ลดต้นทุนนี่ มันลดกำไรส่วนกำไรของคุณ บางทีคุณทำงานอาจจะเท่าทุนก็ได้ หรือจะขาดทุนก็ได้ ถ้าคุณลดเยอะจนเกินไปใช่ไหม หรือถ้าใครมีพนักงานจ่ายพนักงาน 50 50 หรือ 40 60 ไอ้ที่มันลดราคาลง แต่เราต้องจ่ายพนักงานเท่าเดิมไหม จ่ายเท่าเดิมใช่ไหม ของในร้านคอสต่างๆ ราคาเท่าเดิม ที่ลดลงก็คือกำไรของตัวคุณเองของร้านคุณเอง ดังนั้นถามว่าการตลาดลดราคาโปรโมชั่นทำได้ไหม ได้ แต่ อย่าทำบ่อยจนเกินไปเท่านั้นเอง เพราะว่าอะไร เพราะลูกค้า เขา ถ้ายิ่งไม่ใช่แบบโซนนักท่องเที่ยวแล้วเป็นโซนบ้านคนเหมือนครูอย่างเงี้ย อยู่บ้านคนเนี่ย ถ้าลูกค้ารู้ว่าเรามีโปรโมชั่นบ่อยอะ ลูกค้าไม่มาซื้อราคาเต็ม รอเราลดราคานะคะ คราวนี้จะทำยังไง วิธีแก้ก็คือ 1 อย่าทำบ่อยจนเกินไปนะคะ ให้ตั้ง เขาเรียกยังไง เราต้องดูสมมุติเราเปิดร้านมาสักปีหนึ่งเรารู้แล้วว่าช่วงไหนมัน low มัน high มันมี holiday มันมีอะไรอย่างนี้ คนใช้เงินไม่ใช้เงินช่วงอย่างเช่น ช่วงเปิดเทอม พ่อแม่พี่น้องเขาก็ ต้องซื้อของให้ลูกใช่ไหมโอเค มันก็ลดราคาเราอาจจะทำช่วงนั้นก็ได้เพื่อลดราคาเพื่อช่วยภาระผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ได้อย่างนั้น แต่ก็ทำเป็นแค่ช่วงๆในปีหนึ่งอ่ะไม่ควรทำโปรโมชั่นเกินแบบ 3-5 ครั้งอ่ะมันเยอะเกินไป มันแทบจะทำทุกๆเดือนเลย ต้องทำแบบจำกัดนะคะ แล้วทีนี้ก็ อีกวิธีแก้ทีหนึ่งก็คือมี deadline คุณจะต้องมี deadline ที่แน่นอนนะคะ อย่างเช่น ขายแค่นี้ก็คือแค่นี้ หมด ไม่มีการว่าลูกค้ามาขอเพิ่มก็บอกว่า เออเดี๋ยวฉันขายให้อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าคุณไม่คำไหนคำนั้นน่ะ ลูกค้าก็จะไม่เชื่อถือ เขาก็จะมาขอตลอด บางทีไม่ต้องขอโปรโมชั่นก็ได้ บางทีก็ขอลดราคาเลย ต่อกันซึ่งหน้าเลยว่า เออ ขอลดหน่อย ขอต่อราคาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละมันก็จะเข้าวัฏจักร วนเวียนของการ <laughs> ทำการตลาดลดราคาไปเรื่อยๆ อย่างตัวของครูแฟงเองเนี่ย เลิกทำโปรโมชั่นลดราคามาเป็นปีๆแล้ว ทั้งที่เปิดร้านมา3ปีอะเปิดร้านมา3ปีกว่า นะ มีช่วงแค่ช่วงแรกๆ ปีแรกมั้งปีแรกปีครึ่งหรือไงเนี่ยแหละ ก็ยังมีโปรโมชั่นลดราคา เพราะว่าถ้าแรก ๆทำกับเพื่อนไง เพราะว่าเขาก็แบบเราไม่ได้ทำคนเดียวเต็มตัวใช่ไหมพอทำกับเพื่อนเพื่อนก็เอ้ยลดนิดนึงสิอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้ามาถามอะไรเงี้ยก็เออเออก็ได้อะไรเงี้ย แต่พอมาทำคนเดียวเต็มตัวแล้วเป็นปีแล้วก็คือไม่ได้ทำโปรโมชั่นลดราคาเลยเป็นปี ครูทำยังไง ครูมันเน้นขายแพ็กเกจให้ลูกค้าเป็นรายบุคคลไปเลย วิธีแก้นะคะ ถ้าไม่อยากทำโปรโมชั่นให้ทำแพ็กเกจ แพ็กเกจนี่ก็คือเหมือนแบบซื้อแพ็คซื้อเหมานะคะ ถ้าคุณอยากได้ถูกอ่ะคุณซื้อเหมาเหมาซื้อแพ็คซื้อจะกี่ชั่วโมง แล้วแต่คุณไปเซ็ตราคาของคุณเองแล้วแต่นะคะ อันนี้ ถ้าอยากได้รายละเอียดเดี๋ยวครูสอนในคอร์สต่างหากนะคะ วิธีการตั้งราคาแล้วก็เซ็ตราคา แต่ครูเนี่ยทำแบบนี้ขายเป็นแพ็กเกจไปเลยแล้วให้ลูกค้า จองกลับมา ใช้แพ็กเกจนะคะ ถ้าคุณอยากได้ถูกอ่ะคุณก็ซื้อเยอะ นึกออกไหมเหมือนขายเหมาอ่ะนั่นแหละ มันจะ win-win ทั้งเราและลูกค้า เพราะเราได้เงินก้อน นึกออกไหมลูกค้าก็ได้ส่วนลด แต่จะไม่มานั่งลดทีละชั่วโมงทีละชั่วโมงเนี้ยไม่ ครูไม่ทำอย่างนั้นแล้วไม่ทำมาเป็นปีแล้วแล้วก็แทบไม่มีเลยถ้าอย่างเช่นถ้าอย่างมากเลยก็คือลดให้แค่ gift voucher และอันนี้ก็คือเป็นเคส by case ด้วยนะครูไม่โพสเลยนะ ใครและอีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่ทำโปรโมชั่นแล้วโพสต์โปรโมชั่นลงในสื่อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Google นะคะ หมดโปรโมชั่นแล้วต้องลบออก เพราะอะไร ถ้าคุณไม่ลบลูกค้าใหม่เข้ามาเห็นราคาโปรโมชั่น เห็นราคาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะรู้ว่า อ๋อ มันมีโปรโมชั่น มันมีลดราคา มันมีอ่ะยิ่งคุณโพสต์บ่อย แสดงว่าอะไร แสดงว่าคุณลดราคาบ่อย ลูกค้าใหม่ก็อาจจะรอ รอ เออเดี๋ยวมันก็ลดราคาอีก เดี๋ยวเขาก็ลดราคาอีก เดี๋ยวเขาก็มีโปรโมชั่น รอก่อน ไม่ต้องซื้อราคาเต็ม เนี่ยแหละค่ะ เป็นปัญหา ดังนั้นถ้าคุณโพสต์โปรโมชั่นในสื่อโซเชียล หมดโปรเมื่อไหร่ลบออกนะคะ อย่าลืมเลยข้อนี้สำคัญ แล้วบางร้านที่ครูแฟงเคยเข้าไปดูก็คือว่า โพสต์โปร ทั้ง IG เลยมีแต่โปรโมชั่นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวก็ลด 20%เดี๋ยวก็ลด 10%เดี๋ยวก็ลด 30%อะไรเงี้ย มีแต่โพสต์โปรโมชั่นไม่มีโพสต์อื่นเลย แบบนี้ถือว่าเป็นโพสต์ไม่มีคุณภาพนะคะ โพสต์คุณภาพคุณจะต้องให้ข้อมูลกับลูกค้านะคะ อธิบายการนวดหรือร้านหรือ detail อะไรต่างๆ เกี่ยวกับร้านของคุณให้ไปเลยนะคะ อย่าพยายามโพสต์โปรโมชั่นเยอะมันจะรู้สึกว่า เอ้ยทำไม มีลดมีส่วนลดตลอดเลย และการคุณลดบ่อยๆ เป็นยังไง มันจะรู้สึกแบบว่า เอ้ยมันไม่มีคนซื้อเหรอถึงต้องมาลดราคาบ่อยๆ ดังนั้นเทคนิคหนึ่งถ้าคุณโพสต์นะคะ ลบออก หมดสมมุติว่าคุณจะขายโปรโมชั่นเดือนนี้ เดือนนี้เป็นหน้า holiday summer อะไรอย่างเงี้ย summer ลด mid อะไรเนี่ยเขาลดกันช่วงนี้ก็คือ mid year sale ใช่ไหมอะสมมติว่าคุณอยากทำโปรโมชั่น mid year sale ขายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยขาย gift voucher สิ้นเดือนนี้หมดหมดก็หมดสิ้นเดือน แล้วพอหมดสิ้นเดือนปุ๊บ ลบออก ลบโพสต์ออก แล้วพอมีโปรโมชั่นใหม่ค่อยโพสต์ใหม่ แล้วนอกนั้นคุณก็โพสต์เรื่องราวอื่น ๆ เรื่องราวเกี่ยวกับร้านของคุณไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ จะทำให้ Facebook Instagram Google ของคุณดูมีคุณภาพด้วยนะคะ ทีนี้ วิธีแก้เลยละอย่าทำโปรโมชั่นพร่ำเพรื่อ ถ้าทำโปรโมชั่นลดราคาก็คือให้มีdeadline แล้วก็อย่าทำบ่อยนะคะ แล้วก็ทำเสร็จให้ลบออก หรือถ้าไม่ทำก็ขายแพ็กเกจนี่นะคะ ก็คือวิธีแก้วิธีการทำตลาด ถ้าใครอยากจะเน้นตรงนี้นะคะ เน้นทำถูกนะคะ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูครูแฟงไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดนะ ก็ต้องไปปรับใช้ให้กับเข้ากับตัวคุณร้านคุณด้วย อันนี้คือครูทำแล้ว มันเห็นผลดีแล้วก็เลยเอามาบอกต่อ เพราะว่าครูเลิกทำโปรโมชั่นลดราคาไปนานแล้ว แล้วลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มาเพราะโปรโมชั่น เขาไม่ได้เข้ามาเพราะลดราคา ดังนั้นครูจะได้ลูกค้าค่อนข้างมีคุณภาพ ครูก็อยากให้ลูกศิษย์ครูทุกคนได้ลูกค้าที่มีคุณภาพเช่นเดียวกัน เราจะทำยังไงให้ ได้ลูกค้าคุณภาพ ดังนั้นเราก็ต้องทำตัวทำโปรไฟล์ของเราให้มันดูดี ให้มันดูมีคุณภาพนั่นเองนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณนะคะพี่แอนลี่นะคะ แล้วก็ที่ชมกันอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะครูจะมาบอกเทคนิคอะไรอีก เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็เมนไว้ได้นะคะ เดี๋ยวครูมาช่วยตอบ ส่วนที่ใครทัก inbox เข้ามาครูก็จะพยายามช่วยตอบให้นะคะ ถ้าครูว่างจากงานนะคะ ครูก็จะมาทำงานสอนนี่แหละ มาบอกเทคนิคต่างๆที่ครูทำแล้วก็ส่วนเรื่องคอร์สที่คนถามเข้ามาตอนนี้นะคะ ครูจะเริ่มเดี๋ยวน่าสักประมาณเดือนหน้าครูจะรับ private coaching นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังทำคอร์สเรียบร้อยแล้วก็ทำงานทำอะไรของครูเนี่ยทำคอร์สนะคะครูจะรับ private coaching นะคะครูจะรับแค่เดือนละ 3 คน คือจับมือทำอันนี้คือเพราะว่ามันเป็นคอร์สออนไลน์ที่ค่อนข้างที่แบบมันละเอียดอะคือ ครูจะพาทำหมดเลยทั้ง Google Facebook Instagram TikTok แล้วก็ WhatsApp นะคะ แล้วก็ online booking ด้วย 6 อันเลยนะคะ แล้วก็ สอนเกี่ยวกับการตัดต่อด้วยทำภาพตัดต่อด้วยจะเป็นออนไลน์จะเป็น coaching private แบบออนไลน์นะคะ ซึ่งครูจะรับแค่เดือนละ 3 คนเท่านั้นนะคะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นงานละเอียดนะคะครูจะรับแค่ไม่อยากรับเยอะ แล้วก็เพราะว่าที่ร้านเราก็มีงานใช่ครูก็จะแบ่ง เพราะว่ามีคนถามเริ่มถามเข้ามาแล้วส่วนคอร์สออนไลน์จะราคาถูกกว่าหน่อยก็จะค่อยๆทำแล้วออกมาให้ทุกคนได้เรียนกันนะคะ อย่างเช่นเทคนิคการทำ Google Facebook Instagram หรือ WhatsApp นะคะครูจะเน้นเฉพาะ ในโซนยุโรปหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ครูถนัดครูจะไม่ได้ใช้ Line นะคะ ก็จะใช้เป็น WhatsApp ว่าการทำเมนูใน WhatsApp ยังไงการตอบการอะไรอย่างเงี้ยก็จะเน้นใน WhatsApp นะคะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะมีราคา Early Bird มาให้นะคะสำหรับเดือนหน้าที่จะรับ private coaching นะคะ ส่วนใครสนใจเป็นคอร์สออนไลน์เดี๋ยวก็ติดตามหน้าเพจนะคะ เดี๋ยวครูจะโพสต์ไว้ให้นะคะ งั้นวันนี้ครูไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า สวัสดีค่ะ อ๋อแสดงว่ามันขึ้นอยู่นี่หว่าแต่มันไม่ขึ้นเร็ว